สวัสดีค่ะ พบกับรายการข่าวการศึกษาประจำวันจันทร์ที่ 14 มีนาคม 2565 คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับในช่วงเช้าวันนี้นะคะ เราจะเริ่มต้นกันที่กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ร่วมกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติและภาคีเครือข่าย จัดกิจกรรมพลเมืองดีไม่บูลลี่ทุกรูปแบบค่ะ เพื่อที่จะรณรงค์ยุติความรุนแรง นายจุติไกรฤกษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เป็นประธานเปิดกิจกรรมพลเมืองดีไม่บูลลี่ทุกรูปแบบ พร้อมเปิดตัวเพลงปล่อยผ่าน Move on Bully เพื่อรณรงค์ยุติความรุนแรงและหยุดการบูลลี่ จัดโดยเพจ Because We Care ภายใต้การดูแลของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ร่วมกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติและภาคีเครือข่าย โดยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้กล่าวว่า ปัจจุบันปัญหาความรุนแรงในสังคมไทยเกิดขึ้นหลากหลายรูปแบบ รวมทั้งการแสดงออกทางพฤติกรรม หรือการใช้คำพูดที่เป็นการดูหมิ่นเหยียดหยามผู้อื่น หรือที่เรียกว่าการบูลลี่ค่ะ นับว่าเป็นความรุนแรงอีกรูปแบบหนึ่ง สร้างความอับอายให้กับผู้ที่ถูกกระทำ ทำให้รู้สึกถึงการไม่เป็นที่ยอมรับของสังคมเป็นจุดเริ่มต้นของการนำไปสู่ปัญหาทางสังคมต่างๆ ดังนั้นเราทุกคนจึงจำเป็นต้องเร่งป้องกันและแก้ไขโดยเร็วที่สุด ทั้งนี้รัฐบาลโดยกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ หรือพม.ค่ะ ได้ขับเคลื่อนนโยบายเสริมสร้างให้คนรุ่นใหม่เป็น Active Citizen Leadership หรือที่เรียกว่าผู้นำพลเมืองดี ที่ให้ความสำคัญในการพัฒนาทุนมนุษย์ โดยเฉพาะเด็กและเยาวชนคนรุ่นใหม่ให้เข้ามามีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมจิตอาสาช่วยเหลือสังคม ด้วยการนำทักษะการสื่อสารเชิงบวกที่สร้างกำลังใจ การรู้จักหน้าที่ของตน การให้เกียรติผู้อื่น การไม่บูลลี่ สำหรับทางด้านพันตำรวจเอกหญิงสิริกุลศรีสง่า ในฐานะผู้ดูแลเพจ Because We Care ได้กล่าวนะคะว่าทางเพจเป็นอีกช่องทางหนึ่งในการแจ้งเหตุการให้คำปรึกษา แลกเปลี่ยนเรียนรู้ และการนำไปสู่การช่วยเหลือผู้ถูกกระทำความรุนแรงในกรณีต่างๆค่ะ ซึ่งทางเราก็มีทีมสหวิชาชีพ นักจิตวิทยา นักสังคมสงเคราะห์และพยาบาล พร้อมให้คำปรึกษา และอย่าอายค่ะที่จะปรึกษากับทาง Because We Care เพราะทุกอย่างจะเป็นความลับ
ต้องขอบคุณนะครับกิจกรรมวันนี้ เป็นกิจกรรมที่มากกว่ากิจกรรมนะครับเป็นแนวร่วมต่อต้านการบูลลี่ ทุกรูปแบบนะครับ แล้วก็จะเป็นแนวร่วมต่อต้านการด้อยค่า ความไม่สร้างสรรค์ทั้งในชีวิตจริงและในระบบออนไลน์นะครับ ทุกคนก็อยากจะให้ ทุกคนนั้น คิดบวกมีความสุข ทุกชีวิตมีความหมายเป็นพลังสร้างสังคม สร้างชุมชนสร้างครอบครัวให้เข้มแข็งนะครับวันนี้รัฐบาลร่วมกับภาคเอกชนร่วมกับภาคประชาชน ได้สร้างแนวร่วมในการต่อต้านการบูลลี่ทุกรูปแบบครับ เราเชื่อว่าการทำงานประเภทนี้ก็จะขยายไปทั่วประเทศกับเด็กกับเยาวชนนะครับสอนให้ว่าไม่ต้องเกรงกลัวนะครับต่อการบูลลี่ และต้องให้รู้เท่าทันสื่อในโลกออนไลน์ด้วยถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีว่า ให้เยาวชนไทยเด็กไทยนั้น มีความสามารถในการปรับตัวรับแรงกดดันในศตวรรษที่ 21 ได้อย่างดีครับการจัดงานเป็นการสร้างกระตุ้นความตระหนักนะครับวันนี้ก็ต้องบอกว่า เพจ Because We Care ที่ทำงานร่วมกับเราร่วมกับ Central ร่วมกับวิริยะร่วมกับบริษัทยูนิคแล้วก็สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับแล้วก็ศิลปินนะครับได้คำนึงถึงก็ว่า เด็กมีความ ถูกใส่ความคิดลบด้อยค่า ไม่มีกำลังใจคิดฆ่าตัวตายท้อแท้นะครับวันนี้ต้องเลิก ประเทศไทยต้องเดินหน้าเป็นประเทศที่เข้มแข็งเยาวชนจะเป็นกำลังสำคัญของประเทศดังนั้นต้องให้เขามีที่พิง กฎหมายได้แค่ป้องกันแต่กิจกรรมที่เราทุกคนทำทุกวันนี้คือโอบอุ้ม จิตใจที่เปราะบางนะครับแล้วก็ให้หยุดความเกรงกลัวว่าคุณมีพวก คุณมีคนสนับสนุนกฎหมายคุ้มครองคุณแต่คุณก็มีคนที่คอยจะช่วยคุณนั้นก้าวเดินไป อยากจะบอกว่าล้มเหลวเรียนรู้สู้ต่อไปด้วยกันนะครับทุกๆคน เราก็เชื่อมั่นว่าพลังสามประสานเนี่ยภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาชนเนี่ยจะเป็นแรงผลักดันที่เข้มแข็งและก็ต่อเนื่อง เพจ Because We Care เขาทำมาแล้ว15 ปีนะครับวันนี้เราก็ต้องบอกว่ามาอาศัยเพจเขาเนี่ยใช้ วิวัฒนานวัตกรรมใหม่คือ ศิลปะดนตรีกีฬาให้เข้าถึงเยาวชนให้มากที่สุดนะครับโรงเรียนต่างๆที่มีกิจกรรมก็จะให้ทั้งให้ทุนจากห้างเซ็นทรัลนะครับบริษัทเซ็นทรัลจำกัดก็จะให้ทุนอีกแล้วก็เราก็จะมีเรื่องของการประกวดเพลงประกวดร้องเพลง ทุกอย่างให้คิดบวกมีพลังบวกนะครับแล้วเราเชื่อว่าเมื่อคนคนหนึ่งมีความมั่นใจแล้วเนี่ยก็จะทำครอบครัวเขาให้เข้มแข็งมีความสุข ชุมชนสังคมก็จะเข้มแข็งมีความสุขตามไปด้วยและประเทศชาติก็จะเข้มแข็งตามไปด้วยครับเป็นรากฐานที่สำคัญยิ่ง
<laughs> ทั้งนี้ค่ะเพื่อให้เด็กเยาวชนและประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการรณรงค์ยุติความรุนแรงและหยุดการบูลลี่ จึงได้มีการจัดประกวด MV เพลงปล่อยผ่าน ระดับประถมมัธยมและอุดมศึกษาค่ะ ชิงเงินรางวัลรวมมูลค่ากว่า 120,000 บาท และการประกวดคลิป TikTok Cover ในเพลงปล่อยผ่าน Move On Bully ชิงเงินรางวัลรวมมูลค่ากว่า 20,000 บาทค่ะ สำหรับผู้ที่สนใจเข้าร่วมกิจกรรมสามารถติดตามรายละเอียดนะคะได้ที่เพจ Because We Care นอกจากนี้ทางเพจก็จะร่วมกับภาคีเครือข่าย อาสาสมัครพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์ สภาเด็กและเยาวชน ภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐและภาคเอกชน ศิลปินดารา นักแสดงเตรียมเดินสายจัดกิจกรรม พลเมืองดีไม่บูลลี่ทุกรูปแบบในสถานศึกษาอีกด้วยค่ะ